ก็ขอสวัสดีนะครับผม ในวันนี้ครับผมจะมาสปอยมังงะเรื่อง King Account the Star 2 ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นการสปอยมังงะเรื่องใหม่เรื่องแรกของผมเนาะก็ถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยมีข้อติชมหรือว่าต้องการแบบไหนนะครับก็ลองบอกกันได้เนาะถ้าเกิดว่านะครับดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ขอรบกวนนะครับว่าให้คุณผู้ชมนะครับช่วยคอมเมนต์เอาไว้หน่อยเนาะโอเคครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับเริ่มเรื่องมานะครับเป็นฉากการฉลองวันเกิดของครอบครัวหนึ่งซึ่งมันก็จะมีนะครับพระเอกรูปหล่อน้องสาวสุดสวยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับทีนี้ครับในระหว่างวันเกิดเนี่ยน้องสาวนะครับก็ทำการถามพี่ชายนะครับว่านี่พี่ขาพี่น่ะขออะไรในวันเกิดหรอพี่ชายก็บอกไปว่านะครับแหมเรื่องนี้น่ะมันเป็นความลับนะแต่ว่านะครับน้องสาวสุดสวยเนี่ยก็ได้ทำการนะครับกอดพี่ชายแล้วก็ได้พูดว่านะครับแหมพี่ก็หนูนะอยากรู้นี่นาทางฝั่งพี่ชายนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่า ในเมื่ออยากรู้ละก็พี่น่ะจะบอกให้ก็ได้นะพี่ขอให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไปและแล้วครับเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาครับภาพตรงหน้าของพระเอกนะครับมันได้เกิดการแยกเป็น2ส่วนและเพียงเวลาชั่วพริบตาบ้านของพระเอกมันก็ได้แยกออกมาเป็น2ส่วนและปรากฏว่านะครับทั้งพ่อแม่และน้องเนี่ยทั้ง3คนนะครับได้ตกไปยังด้านล่างของตึกพระเอกนะครับก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยและปีศาจตนหนึ่งมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแต่ทว่านะครับเรื่องราวก็กลับพลิกผันนะครับเมื่อพระเอกเนี่ยเขาได้ตื่นขึ้นมาครับพร้อมกับร้องลั่นห้องเลยและเรื่องก็ได้เฉลยมาว่านะครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นอาจารย์นะครับจึงโกรธมากเนื่องจากว่าพระเอกเนี่ยกวนการเรียนการสอนเขาจึงถามพระเอกไปว่านี่นายน่ะลองบอกฉันมาสิว่ายุค OL น่ะคืออะไรทางฝั่งพระเอกเขาก็ได้บอกว่านะครับอาจารย์ครับผมขอโทษด้วยนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยผมอ่านหนังสือดึกมากเลยแล้วพระเอกก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่า ยุค OL เนี่ยมันก็คือแต่ทว่านะครับทั้งฝั่งอาจารย์เนี่ยกลับพูดตัดบทว่านายน่ะไปยืนสำนึกผิดหลังห้องซะแล้วเรื่องก็เฉลยมาว่านะครับที่อาจารย์เนี่ยพูดแบบนั้นมันก็เพราะว่าพระเอกนะครับเป็นคนที่ฉลาดเป็นอย่างมากเรียกได้ว่านะครับคืออัจฉริยะเลยทางฝั่งของอาจารย์ได้เล่าเรื่องยุค OL ว่าความจริงแล้วยุคนี้น่ะเกิดมาจากการที่ว่าห้วงเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในช่วงปีคศ 2036 และมันทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันได้เข้าสู่ยุควิกฤตของโลกซึ่งคนรุ่นหลังก็ขนานนามยุคนี้ว่ายุค OL ซึ่งมันก็คือยุคปัจจุบันนั่นเองนอกจากปีศาจในยุคนี้แล้วเหล่ามนุษย์ก็ยังมีระบบเลเวลและความสามารถหรือสายอาชีพต่างๆและเมื่อวันเวลาผ่านไปนักต่อสู้กลุ่มหนึ่งซึ่งพวกเขานั้นถูกเรียกว่าพันธมิตรทั้ง5ฝ่ายก็สามารถกำจัดปีศาจได้และฉากครับตัดไปยังพระเอกแล้วเรื่องก็เฉลยมาว่านะครับพระเอกเนี่ยเขาเองก็มีเลเวลเหมือนกันซึ่งเลเวลของเขาก็คือ3หลังจากเลิกเรียนแล้วพระเอกเขาก็เดินทางกลับบ้านตามปกติแล้วอยู่ๆนะครับแก๊งนักเลงเนี่ยก็เข้ามาหาพระเอกครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่า แกน่ะจงส่งค่าขนมเดือนนี้มาซะซึ่งชายคนนี้ครับเลเวลของเขาก็คือ 5 ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับแข็งแกร่งกว่าพระเอกมากๆเลยทีนี้ครับพระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมครับเมื่อไม่ยอมก็ถูกซ้อมตามระเบียบครับแต่ทว่าอยู่ๆก็มีคนเนี่ยมาช่วยพระเอกครับซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครอื่นครับเธอก็คือน้องสาวของพระเอกที่มีความแข็งแกร่งนะครับเป็นระดับเลเวล7ซึ่งแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยหัวหน้าแก๊งนักเลงนะครับก็ถึงกับต้องหนีเลยทีนี้ครับน้องสาวพระเอกนะครับก็พาพระเอกนะครับกลับบ้านแล้วก็ปรากฏว่านะครับในวันนี้เนี่ยมันคือวันเกิดของพระเอกพระเอกก็นะครับหน้าซีดมากเพราะว่านี่มันคือเดจาวูไงมันเหมือนกับนะครับเหตุการณ์ในฝันของเขาเขาจึงเกิดความกลัวและบอกครอบครัวไปว่าทุกคนพวกเราน่ะไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมทั้งฝั่งแม่ก็บ่นนะครับเพราะว่าแม่เนี่ยทำอาหารไว้เสร็จหมดแล้วแต่ทุกคนนะครับก็ยอมทำตามพระเอกหลังจากนะครับกินข้าวนอกบ้านเสร็จแล้วทุกคนก็เดินทางกลับบ้านนะครับแต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่อแสงประหลาดนะครับมันได้ส่องสว่างขึ้นและคุณพ่อเนี่ยก็ทำการนะครับปกป้องครอบครัวเอาไว้ซึ่งที่มาของแสงประหลาดนะครับมันคือรอยแยกระหว่างมิติและแล้วครับปีศาจตนหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งมันชื่อว่านะครับปีศาจแมงมุมตาผีและมีความแข็งแกร่งอยู่ที่เลเวล15พ่อของพระเอกนะครับได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยทุกคนหนีไปซะทางนี้น่ะพ่อจัดการเองซึ่งพ่อของพระเอกนะครับมีความแข็งแกร่งอยู่ที่เลเวล10ในตอนแรกดูเหมือนว่านะครับพ่อพระเอกเนี่ยจะสามารถรับมือได้แต่ทว่าทางด้านของปีศาจครับได้ทำการโจมตีสวนกลับเรียกได้ว่านะครับเพียงทีเดียวเนี่ยพ่อพระเอกนะครับก็ล่วงเลยทางฝั่งคุณแม่ครับจึงเข้าไปช่วยและบอกพระเอกว่านี่ลูกแม่น่ะขอฝากน้องสาวด้วยนะแต่ว่าแม่ก็ไม่สามารถสู้ได้ครับทางฝั่งปีศาจแมงมุมในตอนนี้มันจะกินพ่อของพระเอกทางด้านฝั่งของน้องสาวเธอได้ยิงธนูสกัดเอาไว้แต่ก็ดูเหมือนกับว่านะครับเธอเองเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับสู้ได้เธอจึงหันไปหาพี่ครับและได้พูดขึ้นมาว่านี่พี่รีบหนีไปนะทางฝั่งพระเอกครับในตอนนี้เนี่ยเขากลัวมากๆเลยแต่ว่าเขานะครับก็มาช่วยน้องสาวและได้บอกน้องสาวว่าอย่ามัวแต่เมอสิเธอน่ะรีบหนีไปเร็วเข้าสิตัวพี่น่ะจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ครับพระเอกเนี่ยวิกฤตมากเนื่องจากว่า HP นะครับเหลือเพียงแค่ 1% แต่ทว่านะครับอยู่ๆเนี่ยเสียงในหัวพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าค่าประสบการณ์ได้ถึงตามกำหนดแล้วระบบจะเปิดใช้บัญชีแห่งราชา ราชาเพลิงแดงทางด้านฝั่งของปีศาจแมงมุมมันจะฆ่าน้องสาวของพระเอกแต่ทว่านะครับเพียงชั่วพริบตาเดียวพระเอกนะครับก็สามารถที่จะหยุดมันได้ร่างกายของพระเอกเปล่งแสงเจิดจ้าเป็นอย่างมากไฟอันร้อนแรงมันได้ปกคลุมร่างกายเขา พระเอกทำการเปิดฉากโจมตีนะครับโดยการเรียกดาบเพลิงขึ้นมาและทำการนะครับโจมตีใส่แมงมุมแต่ว่านะครับหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยพระเอกนะครับก็กล้าอักเลือดและเรื่องก็ได้เฉลยมานะครับว่าพระเอกเนี่ยที่สามารถยืนอยู่ได้นะครับเพราะว่าพลังงานสีทองซึ่งนี่ก็คือที่มาของพลังไฟพระเอกแต่พระเอกนะครับก็ไม่ยอมแพ้และทำการนะครับลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งแต่ทว่านะครับอยู่ๆเนี่ยหน่วยปราบปรามก็ได้เข้ามานะครับและถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยจะทำการเตือนว่าอย่าเข้าไปนะครับพวกเขาก็ไม่สนใจและได้บอกว่านะครับปีศาจแมงมุมน่ะมีเลือดเหลือเพียงแค่ 30% เท่านั้นปีศาจแมงมุมนะครับเขาทำการจับกองทหารแล้วจับกินครับเพื่อเพิ่มพลังงานชีวิตแต่ปัญหามันก็คือหลังจากที่กินไปแล้วครับมันกลับกลายเป็นว่าปีศาจแมงมุมเนี่ยได้ power up level นะครับเป็น 18 พร้อมกับนะครับ HP เต็มเปี่ยมเลยมันทำการตบพระเอกเรียกได้ว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยครับพลังงานของพระเอกนะครับก็ใกล้หมดแล้วจนพระเอกนะครับได้เสียท่าให้กับแมงมุมตอนนี้ครับพระเอกเนี่ยก็นอนแน่นิ่งเลยระบบในหัวพระเอกครับจึงพูดขึ้นมาว่าพลังงานเหลือน้อยกว่า 10% เปิดใช้งานท่าไม้ตายตกลงหรือไม่พระเอกครับเขาตอบตกลงและได้พูดขึ้นมาว่านี่มันก็3ปีมาแล้วฉันน่ะถูกดูถูกมาตลอดแต่ว่านะในวันนี้ฉันจะให้แกเห็นว่าสวะคนนี้น่ะแข็งแกร่งขนาดไหนหลังจากพูดจบพระเอกก็ใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าวายุเพลิงแดงเพียงครั้งเดียวนะครับปีศาจเนี่ยก็สีม่วงเท่งไปเลยครับแต่ว่าก่อนตายเนี่ยมันได้พูดขึ้นมาว่าไม่อยากเชื่อเลยตัวของแกเนี่ยมีไอนักสู้ถึงขั้นระดับจักรพรรดิคอยดูเถอะท่านเซียนน่ะไม่ปล่อยแกแน่แล้วปีศาจก็ตายครับแล้วก็ drop item ให้กับพระเอกหลังจากสู้เสร็จนะครับพระเอกเนี่ยก็ล้มลงไปก่อนเขาหมดสติพระเอกก็ทำการเอื้อมมือนะครับเพื่อเก็บ item และเขานะครับก็สลบไปเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็พบว่านะครับในตอนนี้เนี่ยตัวเขานะครับอยู่ในมิติที่เรียกว่ามิติแห่งระบบซึ่งตรงหน้าพระเอกนะครับมันก็คือราชาเพลิงแดงซึ่งเป็นคนที่พระเอกนะครับดึงพลังเอามาใช้ระบบได้บอกพระเอกนะครับว่าสิ่งนี้คือบัญชีราชาซึ่งบัญชีราชามันก็คือนะครับบัญชีที่เป็นตัวละคร level max นะครับซึ่งเมื่อพระเอกเนี่ยเลเวลสูงขึ้นนะครับก็สามารถที่จะปลดล็อกตัวละครได้ซึ่งในเลเวล10นะครับพระเอกเนี่ยปลดล็อกราชาเพลิงแดงซึ่งระบบก็บอกต่อไปว่านะครับราชาเพลิงแดงเนี่ยมีอาวุธคือดาบเงาเพลิงยักษ์แล้วก็มีธาตุนะครับเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุมืดและมีท่าไม้ตายก็คือวายุเพลิงแดงนะครับแล้วก็ดวงดาวสีเพลิงครับแต่ว่าดวงดาวสีเพลิงเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับพระเอกเนี่ยจึงคิดว่านะครับเอ้ยจากนี้ต่อไปอ่ะเขาอยากเก่งขึ้นแล้วก็อยาก up level นะครับแล้วก็สร้างทีมขึ้นมาระบบนะครับได้บอกพระเอกไปว่า ค่าประสบการณ์คงเหลือ 10,000 หน่วย ตัวของท่านน่ะสามารถเลือก up level หรือจะ up skill ก็ได้ พระเอกจึงบอกว่านะครับดีเลย ตัวฉันนะขอ up level นะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเลเวลน่ะสำคัญมากๆ พระเอกนะครับใช้แต้มประสบการณ์ 10,000 หน่วย เพื่อ up level นะครับ โดยเลเวลนะครับเพิ่มมา 2 แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือ เมื่อพระเอกเนี่ยทำการนะครับจ้องมองดูเนี่ยเขากลับพบว่าเลเวลเขานะครับมันมีเพียงแค่ 3 ซึ่งมันเท่าเดิมเลยครับ แล้วพระเอกครับก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ซึ่งได้พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนสิทำไมล่ะทำไมถึงใช้เงินเยอะแบบนี้ พระเอกก็นะครับรีบหันหลังกลับมาแล้วได้พูดขึ้นมาว่านะครับ เดี๋ยวก่อนสิ เสียงนี้มันหรือว่าจะเป็นน้องสาวของเรา แล้วพระเอกนะครับก็ลืมตาตื่นขึ้นมา เอาละครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสปอยการ์ตูนเรื่อง King Account at the Start ก็นะครับต้องขอขอบคุณเพจแครอทแปลมังงะด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับแล้วก็มีอีกหลายตอนเลยก็นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ขอรบกวนนะครับว่าช่วยกดไลค์เนาะแล้วก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่านะครับยอดวิวยอดไลค์เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมทำต่อให้นะครับขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับมาเลยยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ